สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบท้องถิ่นเพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไปไม่ว่าจะเป็นการสอบแข่งขันบุคคลทั่วไปกรณีที่ยังไม่ได้เป็นข้าราชการและสอบคัดเลือกสายงานผู้บริหารท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายต่างๆหรือตำแหน่งรองปลัดก็สามารถใช้ข้อสอบชุดนี้ไปเป็นแนวทางในการเตรียมตัวสอบได้สำหรับวันนี้เรามาเฉลยข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดกันข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดโจทย์ถามว่าคู่มือสำหรับประชาชนให้ปิดประกาศณสถานที่ใดช้อยมีดังนี้นะครับกไก่ที่ว่าการอำเภอกไข่ สถานที่ที่กำหนดให้ยื่นคำขอและเผยแพร่ทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์คอควายที่ว่าการอำเภอสำนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ทำการกำนันผู้ใหญ่บ้าน งองูเผยแพร่ทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ จอจานสำนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ว่าการอำเภอข้อนี้ตอบข้อไหนครับข้อนี้ตอบข้อขอไข่นั่นเองสถานที่ที่กำหนดให้ยื่นคำขอและเผยแพร่ทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ อธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับตามพระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดในมาตราเจ็ดบัญญัติว่าในกรณีที่มีกฎหมายกำหนด ให้การกระทำใดจะต้องได้รับอนุญาตผู้อนุญาตจะต้องจัดทำคู่มือสำหรับประชาชนซึ่งอย่างน้อยต้องประกอบด้วยหลักเกณฑ์ วิธีการและเงื่อนไขวงเล็บถ้ามีในการยื่น คำขอขั้นตอนและ ระยะเวลาในการพิจารณาอนุญาตและรายการ เอกสารหรือหลักฐานที่ผู้ขออนุญาตจะต้องยื่น มาพร้อมกับคำขอและจะกำหนดให้ยื่นคำขอผ่านทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์แทนการมายื่นคำขอด้วยตนเองก็ได้วรรคสองสำหรับ คู่มือสำหรับประชาชนตามวรรคหนึ่งให้ปิดประกาศณสถานที่ที่กำหนด ให้ยื่นคำขอและเผยแพร่ทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะครับในวรรคสอง เมื่อประชาชนประสงค์จะได้สำเนาคู่มือดังกล่าวให้ พนักงานเจ้าหน้าที่ จัดสำเนาให้โดยจะคิดค่าใช้จ่ายตามควรแก่กรณีก็ได้ในกรณีเช่นนี้ให้ระบุค่าใช้จ่ายดังกล่าวไว้ในคู่มือสำหรับประชาชนด้วย วรรคสามให้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการตรวจสอบขั้นตอนและระยะเวลาในการพิจารณาที่กำหนดตามวรรคหนึ่งว่าเป็นระยะเวลาที่เหมาะสมตามหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีหรือไม่ ในกรณีที่เห็นว่าขั้นตอนและระยะเวลาที่กำหนดดังกล่าวล่าช้าเกินกำหนดให้เสนอคณะ รัฐมนตรีเพื่อพิจารณาและสั่งการให้ผู้อนุญาตดำเนินการแก้ไขให้เหมาะสมโดยเร็ววรรคท้ายเพื่อประโยชน์ในการอำนวยความสะดวกให้กับ แก่ประชาชนให้ส่วนราชการจัดให้มีศูนย์บริการร่วมเพื่อรับคำขอและชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับการอนุญาตต่างๆตามกฎหมายว่าด้วยการอนุญาตไว้ณที่เดียวกันตามแนวทางที่คณะกรรมการพัฒนาระบบราชการกำหนดนะครับดังนั้นในมาตราเจ็ด เป็นคำตอบของข้อนี้ก็คืออยู่ในวรรคสองนั่นเอง ในข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ ท่านสามารถติดตามชมการเฉลยในข้อสอบได้ที่ช่องทาง เฟซบุ๊ก ประพันธ์ เวารัมย์นะครับมีทั้งหมด สี่ เฟซบุ๊ก และก็ช่องทาง YouTube ครับชื่อบัญชีว่าแนวข้อสอบท้องถิ่นโดยประพันธ์ เวารัมย์ในช่องทาง TikTok นะครับชื่อบัญชีภาษาไทยประพันธ์ เวารัมย์นะครับ และช่องทางบัญชีภาษาอังกฤษก็คือในช่องทาง TikTok ก็คือ ชื่อบัญชีว่าแอดประพันธ์สองห้าสองสาม แอท พี อาร์ เอ พี ยู เอ็น สองห้าสองสามนะครับท่านสะดวกช่องทางไหนก็สามารถไปติดตามชมการเฉลยในข้อสอบในข้อต่อๆไปได้สำหรับวันนี้เราเฉลยข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ